มาทุกคน
นะ
อืม
เป็นแต่แซ่บ
อืม
กินกับโบพัก โบพักโบน้อย
นะแค่เมาแล้วเด้อ แค่เมาแล้วเด้อเด้อ นะแค่เมาเลยนะเห็นบ่ นะเอาเว้นแม่ไหมนะเว้นแม่ โต้ปริยานเพื่อเลย กินแล้วสักพักเสียอืม
นี่คือตอนปลาเลยเด้อันนี้
แต่ปะคอปะแดะปะคอ
อืม ปลาแดกปลาคอ
จับ
ปลา โบพัก เป็นแต่แซ่บขนาดทุกคนเอ้ย
ตัดคลิปแล้วก็กินน้ำลายอีก
แจ่วก็ใกล้สิเบิดแล้วทุกคนนะ สบายทุกดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับสาวนางอีกคือเก่าเด้อทุกคนเด้อสาวนางสิพา ไปกินส้มมะขามวันนี้สาวนางได้มะขามมาแล้วทุกคน ตอนไปเอามะขามสาวนางกับได้ไทยเบิ่งนะทุกคนมาแดดฮ้อนเกินไป สาวนางสีมาไปตำแจ่วทุกคนตำแจ่วแล้วไปกินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อกินส้มหลายคน กินส้มซุ่มหลายคนแซ่บทุกคนตอนเที่ยง ตอนนี้สาวนางสิไปเก็บมะเขือก่อนนะทุกคนเด้อ เก็บมะเขือจากต้นไปตำแจ่ว ใส่โหผัก คนนี้ตอนนี้เขาก็ใส่แป้งนัวลงไปนะครับมะเขือตอนนี้ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วก็ตำทุกคน นี่ทุกคนไปได้ กินส้ม ปลาโถโนค่ะขนาดเลยทุกคนไปได้นะ เป็นตัวเป็นตัว เป็นตะเซฟไปทุกคนไปได้นะนะคุยตอนมะขาม มีตัวใหญ่หลายเนาะ ก็มีตัวน้อย หนูค่ะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ทุกคนนี่ ค่อยตะโกยอันนั้นแจ่วแล้วแล้วก็เอา ตำแจ่วแล้วก็เอาปลาแดกมาใส่เป็นตูนฝากฝากเอาใส่ นี่ไอตอนมัน ใส่ข้าวโพดทุกคนแบบนี้นะ ให้มันหอม ปลา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อันนี้ก็เรียบร้อยทุกคนแก้ว ที่เจ้านางจะไปกินส้ม เต็มถ้วย ทั้งมาค่ะ ไปเด้อ
อยู่ตั้ง
มามาไปอย่างส้ม ป้าเจียวนะ
ได้บอกไปตกแรงไว้นั้น
มะขาม ได้สี่สิบ
กูดเลย
ฟ้าโหย
เพราะคนนี้
แดกยังตัว
ฟ้าโหยพุงไงอืมมามาไปเยอะ
ในกระถางนะ
มาเด้อมาเด้อทุกคนกินส้ม กินส้มมะขาม มีแม่จินี่มากินน้ำเด้อทุกคนเด้อ
มาเด้อทุกคนเด้ อ
มีแม่จินี่มีสาวลิง
สามคนมีแต่พวกเนี้ยลูก
สามคน มีแต่สมาคมแม่ลูกอ่อนได้วันนี้
อ้าวจีนี่
มามาทุกคน
สมองแม่ลูกอ่อนได้อันนี้ได้
มีเอาเบอร์สิเงยหน้ามากินครับ
ก็มันแดดโฮนจะไปกะ
เหินนี่ดิค่ะ
เฮ้อ
ไปสิ
มาได้พี่น้องเด้อ
ไปเฮ้ย
เออ
โอ้โหแซ่บเลยนะแจง
เลื่อนค่อยนะค่อยเอามาปูนะกำลังงามแต่ค่อยลืมมามา
มันแดดโฮนคอยลงอ่ะ
บิได้เด็ดมันเลยเอามาปูแล้วกัน
หามาขามไม่ชมนะ เนี่ย
หมูส้มบ่ตัวนี้ส้มเปรี้ยว
เนี่ยเปิด คักขนาดทุกคนเออ
แซ่บขนาดทุกคนมาเด้อมาเด้อ
ตอนประแดกกับตอนอ่ะนะ โหหอม
ตำผักโบอืม
ตอนที่บักโบกค่ะ
บริเพชรได้แจง
เจียว ค่าขนาดมันนี่นะ
ไม่เห็นเขาเล่น ได้อย่างงานไป
เฮ้ยมีชะโจกเด้อ
พอดีเขาจะบอกอุ้มลูก
หัวยุ่ง อืม ไม่ได้ชมนะ หวานสุดนะ เม็ดมันก็พอดีแซ่บ
ชิมเบิ้งนี่
อืม
แกมสองเบิ้งนี่บ้องเลย
เห็ดผู้สาวขนาดนี้
ทุกคนคุยกับโพผัก
แต่งตัวให้ผู้สาวหรือแบบนี้
อืม
เอาเดี๋ยวเลยกินกับเชิญนะ
อืม
น้ำน้ำกระดุหมุนสองเถอะ
อืม
มีเมนูอื่นได้ลืมเลยนางจะหาตัวเดิม
บ่ได้เราว่ามันหอม
เออบางมือบางมือก็ลืมอ่ะลิ อืมแซ่บหรือยัง
มามา
แซ่บแบบกับเสือหัวหอมแม่เนาะมันเน่า
อืม บ่มาเพชรน้ำเพชรดิบนึงนะแซ่บไหมคนนะ
เค็มปานกลางเนาะ
มากินนี่เลาะเพ้อ
เคยกินนี่นะ
เครื่องส้มคอย
กินแบบนี้ลูกจำบ่มันไม่ได้เผ็ดไปเลยจำบ่
อืม
ชิมมะขามดีกว่า
แซ่บ
เค็มนอนบ่
อยู่คนนะแม่นะ เห็นบอกก็อยู่คน
เฮ็ดดิ กดโทรศัพท์ปงปงปง
เดี๋ยว
คำปานกลางบอก
อืม
พอดีแซ่บ
ทำกลาง
มันเลยแค่
นี่เคสเคียว แม่จินี่ตัวนี้พอดีแม่จินี่ตัวนี้เนาะ แม่จินี่นะมักส้มแม่จินี่นะ
อืมจมเอาเองมากกว่า
อืมส้มปี๊ด
อืมชมค่ะ
คนคนดูติดอันนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าน่าที่
นี่มีคนดูอันนี้ อืมคนติดตาม
คนติดตามนะ
ไก่แม่นาง
อืมอืม อืม
ไก่แม่เนี่ย
มาทำ
เนาะ
อืม
อาจจะเริ่มต้นก็เลยคือเดียวแล้ว ทำเขาเริ่มต้นก็อย่างท้อ คนเบิ่งคนเบิ่งเจ็บวิว
อืม อืม
พอเริ่มมึง พาผ้านี่แหละมันไปได้
ส้มก่อนเด้อ
มันค่อยลงคลิปดูมันแล้ว
มะขาม ป้า
เขาเป็นอันนี้จะคิดฮอดด้วยแจวอ่ะ
มะขามนะทุกคนตัวนี้บส้มแห้ง ตัวนี้ส้มแห้ง
มะขามมีสองลาย
มีสองแบบ
กินนี่กินไว้ละ
ตัวนี้จะส้มแห้งกว่า แก้มจนบ้อง
เอาไปเลยค่ะ เห็นบ่ กุ๊ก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 
กินมาแล้ว
มาทุกคนมาแม่ ช่วงนี้กันอย่าว่าอันแม่จินนี่เดี๋ยวพอแม่จินนี่มีคอยลงคลิป <laughs> เนี่ยลูกน้อย
ไม่เป็นเมนูอ่อนเนาะ
เป็นไม่รู้อ่อนอยู่แบบนี้นะมือลงมือบ่ได้ลง
โดนลงเท่านึง มามา
มามาเลยมาเด้อทุกคนตอนประเดี๋ยว อ๋อตัว
อืม
หวาน
หยาบเลย
ฟ้าสวด
มาเด้อทุกคนเด้อ
กินชอบ
เดี๋ยวนี้มาแรงนะเป้าเค้กไอเอ็มเด้อ
เบิ่งโทรศัพท์
กินเค้กเด้อ
แรงมากินเค้ก
มันเกิดไอเอ็ม
หน้า
เอ็มเด้อ ลงมาเป้าอยู่พี่เด้อ
หน้าคอยกันนะจินนี่ทำเดียวรถ
ลงมาเด้อ
และเบิ่งอยู่คนละ
<laughs>
ทำเดียวแล้ว
นั่งลงลูกอ่ะ
ครบรอบวันเกิดอบเอ็มสองปี
เคยซื้อเค้กเคยยังไม่กินเค้ก
นี่แหละ
แม่เขาแล้วเลยเนาะ
เอ้ยไม่ถือเขาอยู่
กินได้จะค่ำ
แม่นางซื้อเฮ้อเนาะลูกเนาะ
โอ้ซิมกูห้าเนี่ยแต่งกัน
กินส้มแม่ลูกอ่อนหัวจอ
มันกับครู
สวัสดีค่ะกับปุ้ยแล้วบอก
อืม
เอาคนมาคุยฮะ
ก็บุญ เอาว่าเขาว่ากันกัดนะ เอาบ่
อ้าวมันจะมีแห่งมากกว่า
ขอเอามาเลย
มาเลยแหละ
มาทุกคนมามา
เอาเขาพักก่อน
เอาน้อยเนี่ยเอาได้ของเงิน เอาของมัน
น้อยเยอะก็มาเลยน้อยเด้
ใส่เอาได้ ตอนไปได้ทุกคน ตอนใหญ่ขนาดนั้นตอนนี้ก็เกรงใจ
ไปไปไป ได้ปะ
กินเลยได้ หืม
ใช่ไปครับผู้พัง
แซ่บเคยกินอยู่กินมือปีกายนี่กินเพื่อนมาที่หน้า แซ่บมาแซ่บ
คุยมาขามคุยแจแล้วก็เอามาผู้พัก
อืมมันมีชม พอดีแซ่บมาขามนะในมันนะ
อืมง่ายพอดีแซ่บ
อืม
แจ่วกับโบเค็ตแห้งมันนี่นะ
บ่เผ็ด มันของความการ
ทำเอ็มนั่นแหละ เอ็มคนเราเข้า นะยังเป็นลูกน้องเขาที่
คักดอก
ปลาตอนปลารสนี่จะบกล้ากิน
กินเลยแหละ อืมแพ้เรียบร้อยอ่ะ แต่แบบ ไม่เลิกกันได้สัก
รับบอกท่านโอมอะไรนะ
อืมแล้ว มันเหนียวเชียว
ที่กินตอนนี้มันไม่ได้กินมันเยอะโพด เนาะ
ตอนปลาคอทั้งนั้น
ตักมาเสียอีตอนมัน ตอนป่าน้อยไม่มีที่นาง
ได้ปลาคอ ได้ปลาคอขังแล้วไส้ขังขัง
อืมอันนั้นเราจะทิม เราคักปะนะ
กินแกงหน่อไม้ไม่ได้กินเถอะ แซ่บ
เยอะเลยเนาะ
ไผ่นางไม้ไผ่นะมาแกะ มันอ่อน
ยามนี้อยากกินปลาไม้ไหล
มันหอม
อืม อืม บ้านนี้ทุกอย่างงามของคือ
สละส่งตัวนั้นเลยกินอิ่ม
คน
พักไปเลยสะพักเปิงๆพักประเดะ
พักไปได้นี่
นี่ว่าแล้ว โอ้ยมีขึ้นจะเธอตอนนี้กะ
เอาโบ้ง
อ้ายตัวคักแทะคักแทะ มีดอกให้เธอ จิอันบีกระปูน้อยชื่อ คุยกินกับนะ ผู้กินได้นะ
แซ่บ
คุยขึ้นกับขามเลยฮะ มันกินไม่ได้ขึ้นท้อง กระปูดิบ
อยู่โดด ป้าเป็นลูกเลย
แต่เจ้านี่น่ะไม่ได้เห็นแน่แต่มือเลย ไม่ได้เห็น
เห็นแล้วเด้มามา
เห็นแต่มือเจ้า ต่อไปได้
ทุกคนมามามาทุกคน
อืม
ตอนไปได้ คุยยังยะตอนไปได้ป้ากินบ่ เอาห้าได้บ่เนี่ย
ทำเอง อืม พักเฮากันเฮาเอาพักเฮา
บ่ว่า
เอาพักเฮา อย่าเลยสาวหน้า
มากกัน
ปลาแดะลงเครื่องถ้วยแล้วตอนนี้
แซ่บๆไม่แซ่บเนาะ
แซ่บไม่แซ่บแต่เก้านะเต็มถ้วยจนจะล้น
หมดแล้วตอนนี้ ลงเครื่อง
สลิง สลิงกะ ลูกก็นอนรับคาตักเลย
ความเยอะ
<laughs>
ส่งไว้ละอ่อน
แม่ลูกอ่อน
ความเยอะใช่ความเยอะ
แม่ลูกอ่อนกับส้มเนาะระวังนะเลย เนี่ยสำเร็จก็ต้องกินให้ได้นะ
เป็นเจ้าเจ้าไปซื้อมา
บ่มีอุปสรรค
อืม เห็นแม่นอย่างอื่นจะโอ๊ยพอไปได้บ่
<laughs>
ไปได้เนี่ยลูก กินส้มเสือก้อย พูดไปกับบอยู่
เนี่ยจำเลยก็ได้อุ้มไปแล้ว
อืมพอเรื่องกินนี่บ่มีเรื่องเนี้ย
ครับ
โอ้ย อืมฟันเร็วได้ดี
แต่ก็จริงนี่นะมากมากเลย
บ่ได้เข้าบ่ได้เข้า เอาตอนนี้ได้แล้วนะ อืม
นี่มา
อืม อืม
แซ่บก็กินข้าว กินข้าวบ่ได้โดนปานนี้
ตอนแรกก็ไปเห็นตัวเองกินกัน
กินข้าวจะน้อยเดียวก็แน่นท้องละ
อืนน้ำลายเอือกเอือก
อืมกินข้าวน้อยนั้นก็แน่นท้อง
มันบอก แต่ไปเห็นคลิปแล้วก็อืนน้ำลายเอือก เอือกอยู่เลย
อ่า เบิ่งเขากินอันนั้นนะ เป็นแต่แซ่บทุกอัน
แซ่บเนาะมาจะยากคำนั้นคำนี้
อืม มีคำยา พูดแล้วไม่ลำบาก
ลูกก็ให้
มือแรง
<laughs> มื้อแรง
คน ลูกก็ให้คอยได้ลูกน้อย
สามสี่เธอกับ ลูกหมูเช่า
บ่ได้บ่สู้เจ็บปะนะ
บอก
เฮ้ยเดียวก็แล้วอย่างเดียว
ไปเธอนึงสองเธอแล้ว
คอยผู้ลูกน้อยไหมคะลูกเพิ่งให้
ปากเก้าเคยร้องมั้ย
น้ำมันตี
ไอ้ มาแม่มา มาแม่มาเนี่ย มาบอกแม่มานะ แม่นึงเลยนี่ได้ใช่ไหมนี่เมื่อสิเนาะเมื่อปลามันอยู่นี่น้ำมันนี่อืม นี่แม่ว่าไอ้ที่แก้ว ไปเที่ยมที่ลูกแป้นกับบักดอนไปลูกแป้นกับบักดอนไปแป้นกับบักดอนแป้นกับบักดอนขึ้นมา ขึ้นน้ำมาเพิ่มมันนี่ไปไปลูก
เป็นไหมลูกอ่อน อยู่เฮิรนมันมีอะไรเฮ็ด
กินแต่ส้มแต่ละมื้อ
อยู่แต่ส้ม โซนกันชุ่มตลอด
มาตีเอ้ยเด้อ
หาแต่ได้มากินเนาะแต่ไม่ได้กินเมื่อนึงละคือว่า
อืมหาได้มากิน อืม
ไม่ได้
ซ้ำไม่ได้กินเพราะโลกอะ
เอิญเอากัน
นั่นมาหุ้งก็ไม่นะมันไม่
เริ่มข้างงานแล้ว
แม่จูนี่กับซีเศร้าเราได้ไหม
คน
อืม คำนี้คำนั้นอยู่เนาะแซ่บเด้
ปลาแดกกะแห้งไว้อันนี้เนาะ
อืม
เต็มโทน
เพิ่มเยอะนะกินแต่ญาติเลยสามคนนะ
นี่กันทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ไปดังไฟที่หน้าเลย ไม่ดัง
พอไหม ขอตอนตัวก่อน
แห้งยาแห้งแซ่บ
ตัวดุ
มาทุกคน
นะ
อืม
เป็นแต่แซ่บ
อืม
กินกับหมูพัก หมูพักบัวน้อย
นะแค่เมาแล้วเด้อ แค่เมาแล้วเด้อเด้อ นะแค่เมาเลยนะเห็นบ่ นะเอาเว้นไหมไหมนะเว้นไหม เจ้าปริยานเพอเลย กินแล้วสักพักสิอืม
นี่คือตอนปลาเลยเด้อันนี้
แต่ปะคอปะเดะปะคอ
อืม ปลาแดกปลาคอ
จับ
ปลา โบพัก เป็นแต่แซ่บขนาดทุกคนเอ้ย
ตัดคลิปแล้วก็กินน้ำลายอีก
แจ่วก็ใกล้สิเบิดแล้วทุกคนนะ